ขอบคุณสำหรับดวงอาทิตย์ ขอบคุณสำหรับพระจันทร์ ขอบคุณสำหรับมหาสมุทร ขอบคุณแม่น้ำลำธาร ขอบคุณสำหรับต้นไม้ ขอบคุณสำหรับพันไม้ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ ขอบคุณก้อนเมฆบนท้องฟ้า ขอบคุณสำหรับสายลม ขอบคุณสำหรับสายฝน ขอบคุณสำหรับแสงแดด ขอบคุณสำหรับผลไม้ที่สดชื่น ขอบคุณสำหรับผักสด ขอบคุณสำหรับแหล่งน้ำ